ป๊าดพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งไม่เห็ดปวกเต็มป่าเลยครับนี่ เป็นไงครับ ของแท้เลยครับนี่พอยุ่มเดียวมีแต่ดอกงามๆเนาะครับเนาะนี่พี่น้อง
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบกับผมอีกเช่นเคยเนาะครับเนาะกับบ่าว Hin Channel ครับมื้อนี้สิพามาเก็บเห็ดคือเก่าคือเก่านะครับ ในป่ามื้อนี้มาผู้เดียวนะครับเนาะบ่าว Hin Channel ตามมาเลยครับแพ็คคู่เลยครับเห็ดระโงกนะครับเนาะโอ้ดอกงามครับเกิดแพ็คคู่เนาะครับเนาะเห็ดระโงกสองดอกติดกันเลยเนาะครับนี่นะป๊าดพี่น้องของแท้ได้พี่น้องมานี่อ้อมมาดูนี่ป๊าดพี่น้องมึงโอ้เฮ้ยพี่น้องเห็ดโคนนะพี่น้องเด้อป๊าดโอ้พี่น้องเอ้ยดวงดีครับเด้อครับมื้อนี้ป๊าดป๊าดนี่นะครับเด้ออืมเบิ่งนะครับดูดอกนี้นะครับเนาะนี่นะครับโอ้ยเห็ดนี่นี่
โชว์หน่อย โชว์หน้ากล้องสิ
อืมเห็ดปวกนะครับละอืมอันนี้ถอดแล้วนะครับ อืมพี่น้องเบิ่ง เป็นเห็ดกอแดงไงนะครับเนาะนี่ ดอกยังงามเลยนะครับเนาะ อืมนี่ครับ แดงนะครับเนาะ ดอกง่ายๆเลยครับนี่ อืมเห็ดผึ้งนกยูงนะครับเนาะ นี่ ดอกยังไงเนี่ยเนาะครับนี่ เห็ดผึ้งนกยูง เห็ดผึ้งนกยูงนะครับนี่เนาะ ดอกกำลังจุ่มๆงามๆนะครับนี่เนาะ นี่นะครับ ดอกนึงนะครับเนาะเห็ดผึ้งนกยูงนะครับ โอ้ดอกไงนะครับนี่ นี่นะครับเห็ดผึ้งนกยูง อืมนี่นะครับเนาะ ดอกจุ่มกำลังงามเนาะครับเนาะ เห็ดผึ้งนกยูงเลยครับนี่ ดอกจุ่มกำลังงามๆเลย นี่นะครับเนาะเห็ดผึ้งนกยูงนะครับ นี่ ดอกจูมกำลังงามๆนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ เห็ดผึ้งนกยูงนะครับดอกกำลังงามๆเนาะ
เป็นเห็ดระโงกอีกนะ
นี่นะครับเนาะเห็ดผึ้งนกยูงอีกดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งนกยูงนะครับเนาะดอกกำลังงามๆ นี่เนาะครับเนาะดอกงามดีเนาะครับ ดอกจุ่มกำลังงามเลย นี่ดอกนึงนะครับเนาะ เห็ดผึ้งนกยูงนะครับ เห็ดผึ้งนกยูงนะครับเนาะ ดอก โอ้ ก็ยังถือว่ากินได้นะครับเนาะมาตั้งแต่แถวแห้งเนาะครับเนาะ โอ้พี่น้องเบิ้งเบิ้ง สองดอกแล้วครับเนาะ โอ้ มาตั้งแต่แถวเนาะครับเนาะ เห็ดผึ้งนกยูงนะครับเนาะ นี่อีกดอกนึงนะครับเนาะ อือหือ เบิ่งนะครับเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งขมนะครับเนาะนี่ เบิ่งดอกของเขานะครับเนาะ แกงกินได้เลยครับนี่ นี่อีกดอกนึงเนาะ เห็ดเห็ดผึ้งขมนะครับ ดูดอกกำลังหน่อยๆนะครับนี่ โอ้ยครับเบิ่ง เห็ดหอยเขียวนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะเห็ดก็ไข่เขียวนะครับ ดอกจูมกำลังงามๆนะครับเนาะ อีกดอกนึงนะครับเนาะ อืมครับเนาะเห็ดเผึ้งนกยูงนะครับ ดอกกำลังงามๆนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะเห็ดเผึ้งนกยูงนะครับ แกงกินได้นะครับนี่ เห็ดเผึ้งนกยูงนะครับเนาะนี่ นะครับเนาะเห็ดเผิ้งนกยูงเนาะ เห็ดลุมนะครับเนาะ อืม เห็นนะครับเนาะ เห็ดเผิ้งนกยูงนะครับ นี่เนาะครับเนาะโอ้ ว่า เลี้ยงดอกเลยนะครับเนาะนี่เนาะ นี่พี่น้องมึง อ่า อ๋อนี่พี่น้อง เห็ดระโงกหลวงนะครับเนาะ ยังยั่งอยู่นะครับ แพ็คคู่เลยครับ เห็ดระโงกนะครับเนาะ โอ้ดอกงามครับ เกิดแพ็คคู่เนาะครับเนาะ เห็ดระโงก สองดอกติดกันเลยเนาะครับนี่นะ ดอกยังไงนี่ได้ครับเนี่ย อ๋อพี่น้องมึง เกิดน้ำกันเป็นเหงาแล้วนะครับเนาะ เห็ดผึ้งนกยูงนะครับเนาะ สามดอกแล้วครับนี่ เห็ดดอกโงกด้วยครับนี่ เห็ดผึ้งนกยูงนะครับเนาะ นี่ครับพี่น้องมื้อนี้บ่าว Hin Channel ก็มาเก็บเห็ดนะครับเนาะนี่ผลงานเนาะครับนี่เห็ดเห็ดลมเนาะครับนี่ นี่เห็ดเห็ดโคนเนาะครับ นี่ ตัวบักไงเลยพี่น้องเบิ่งเห็ดโคน พวกปลาหนึ่งเนาะครับเนาะ ก็ได้เห็ดดอกโงกขาวน้ำเนาะครับอันนี้เห็ดหน้าหมาดขาแดงเนาะครับเนาะนี่ นี่เป็นเห็ดผึ้งนกยูงเนาะครับนี่ เดี๋ยวผู้ใดอยากเบิ่งคลิปเต็มๆก็อย่าลืมกดติดตาม ช่อง Hin Channel เนาะครับเนาะเดี๋ยวผมสิลงคลิปเต็มๆให้เนาะครับเนาะ นี่ก็คือผลงานมื้อนี้นะครับเนาะ